ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ับ
สวัสดี
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ลุงยอดนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีลุงยอดหรือว่าอาจารย์ยอดเนาะนะครับหลังทำมีดผ่าหมากไปวันนั้นพ่อออกต่างประเทศหมดเลยนะพ่อเนาะ
ครับออกต่างประเทศหมดเลย
มีคนโทรมาบอกไหมพ่อ
ครับมีคนโทรมาบอกคอมเมนต์มาบอกเยอะเลยก็
เออ
ส่งไลน์มาบอกว่าออกต่างประเทศไปหมดแล้ว
อ๋อออกต่างประเทศไปหมดแล้วโอ้ยเสียดายเนาะ
ครับ นั่นแหละมาทั้งบนทั้งล่างเลย
ออกวันที่เราทำพิธีเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อ
ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะออกไปแล้วแต่ว่าคนละประเทศบางที่ก็มันก็อาจจะออกประเทศเราอีกก็ได้
ออกแล้วออกอีกก็ได้อย่างนี้นะพ่อเนาะ
มันออกแล้วออกอีกก็ได้เหมือนไอ้ ไม่ว่าอะไรเนาะมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันอะทุกเวลาแหละ
ครับ ครับก็คือว่าต่างประเทศออกแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์มาออกไทยอีก
ค่ะ
ครับ
อันงวด54มันยังออกต่างประเทศก่อนมาออกไทยมันก็ยังออก
ใช่ใช่ไม่แน่
ครับ
ค่ะ
ออกแล้วออกอีกได้เนาะ
ก็คือมีโอกาสทุกตัว
ครับ
มันออกแล้ว698 68วะ45 54กับ
45แล้วก็ 94
6845
68กับ45
ครับ
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้ทำมีดผ่าหมากถูกทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ย ก็คือว่าไปหยิบจับได้หรือเปล่าของอันต่างประเทศเนี่ยไม่รู้นะพ่อเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เพราะว่าเราเน้นไปที่รัฐบาลไทยนะพ่อเนาะ
ครับ เราเน้นไปรัฐบาลไทยเราไม่ได้เอาต่างประเทศ
ครับเราเน้นไปรัฐบาลไทย พ่อแล้ววันนี้อัน FC ให้บอกให้ใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้วพ่อ
ครับก็ต้องขอบคุณ คุณหมอที่ ส่งเสื้อ มีความเมตตาสงสารแล้วก็ส่งเสื้อมาให้ครับ
ครับ
ใส่ก็พอดีก็แล้วก็เสื้อลายน่ารักชอบที่สุดในใจ
เอาไว้ใส่สงกรานต์นะพ่อเนาะ
ครับไว้สงกรานต์
อันนี้ก็ใกล้
ก็ กับคุณหมอท่านใจดีแล้วก็ส่งมาให้
ครับ
ใส่ได้ทุกตัวแล้วก็
ครับ
ทั้ง แม่บ้านทั้งแฟนก็ใส่ได้หมด
ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่ท่านได้เมตตาส่งเสื้อผ้ามาให้
ครับพ่อ ครับผม
ครับท่านก็เป็น ผู้ใจบุญคนหนึ่งที่ไม่มีที่สิ่งใดที่จะเปรียบเทียบเท่าไรกับความ ใจดีแล้วก็ความมีบุญคุณ
ครับผมไม่ใช่ว่าแค่เป็นอันคุณหมอที่ส่งเสื้ออย่างเดียวเนาะ
ครับ
ก็คือคนในช่องที่เคยช่วยเหลือคุณพ่อมาตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าทุกคนละครับทั้ง FC ทางช่องก็ช่วยเหลือผมมาตลอดเลยครับ
ครับทุกคน ครับผมทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ทุกท่านเลยครับ
อืม
ทุกคนเลยครับยกช่องเลย
ครับผม
ว่าได้ครับไม่ใช่ว่า
ครับผม
FC ในช่องของนิวพระโชคน้องพารวยก็มีแต่ใจดีทั้งนั้นนะครับ
ครับพ่อ
มีแต่คนมีน้ำใจ
ครับ
ใจบุญทุกคน
ครับพ่อ
แต่ทาง FC ที่ ช่วยเหลือทาง ทำบุญด้วยร่วมด้วยกันทาง เงินทองก็เยอะเหมือนกันทุกท่านเลย
ครับพ่อ ครับ ก็มีแต่คน
ก็ต้องขอขอบคุณท่านทุกท่านอีกครั้งครับครับ
ครับผม
ก็ ขอให้ท่าน หากินร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์ตลอดไปแล้วก็ ให้เจริญก้าวหน้า
ครับผม
คิดสิ่งใดก็ให้ดังใจที่คิดครับ
ครับงวดวันที่1นี้ขอให้ได้เงินแสนเนาะพ่อเนาะ
ครับและวันที่ 1ที่จะถึงพรุ่งนี้ก็ขอให้
เงินแสนเงินล้านเนาะ
FC ทุกท่านในช่องของนิวพารวยน้องพารวยนิวพาโชคนี่ให้ ถูกหวยกันยกช่อง
ให้ได้เงินล้านนะพ่อเนาะ
ครับให้ได้เงินแสนเงินล้านกันทุกท่านเลยครับ
ครับผมเนาะก็คือที่มาวันนี้นี่คุณพ่อมีความฝันจะบอกเพิ่มชุดหนีอั้นได้ไหมพ่อเรียกว่าชุดหนีอั้นได้ไหมครับ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ชุดหนีอั้นทำไมคุณพ่อถึงโทรเรียกแอดมินมาด่วนเลยครับพ่อ
ครับคืออย่างนี้ครับผมฝันว่าเห็นนอนหลับเนาะใกล้จะสว่างแล้วประมาณตี
ครับ ครับ
สี่ตี 5เลยแหละ
ครับ
ประมาณตี 3ตี 4ตี 5เลยคือฝันเห็นเลขมันมาอย่างนี้เลยครับ
ครับ โอ
ลอย้มาอย่างนี้เลย
ครับ
เห็นชัดเจนเลยครับ แต่ไม่เห็นสามตัวเราบอกตามตรงเห็น สองตัว41ตรงๆเลยแต่ผมเอาหลักร้อยเอา6ไปใส่เป็น641
โอ้ โอ้ครับพ่อมันลอยมาอย่างไงพ่อขออีกรอบหนึ่งพ่อ
คือ มัน ไม่ใช่ลอยลงมานะโยลอยมาอย่างนี้เลย
ลอยมาใส่หน้าเลย
ลอยมาใส่หน้าให้ดูอย่างนี้เลย เลขก็ตัวใหญ่ด้วย
อืม
เออ
ค่ะ
ครับ แต่ผมว่า
อืม
เลยบอก คุณนิวมาว่าอาจจะออกละมั้งอย่างนี้นะถ้าออกก็จะได้มี
อืม
FC จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็อยากจะให้ FC ถูกทุกงวดเลยถึงได้
เออ
เรียกให้มาคือว่า มันก็ไม่ได้ของมองไม่เห็นเนาะ
ครับพ่อ
บางทีก็ออกบางทีไม่ออกอันนี้เราก็ไม่รู้
อืม
มองไม่เห็นถ้าออก
ค่ะ
มาก็ดี
หรือมันจะออก41ล่างหรือเปล่าพ่อ
ก็ไม่รู้แต่ผมก็บอกว่าให้ FC เอาไปพิจารณาเอาขึ้นลงด้วยครับ กลับตัวด้วย
อืมครับครับแต่ว่า
เอาบนเอาล่างไปเลย
ครับพ่อ ก็คือคุณพ่อเนี่ยถ้าฝันในลักษณะนี้นี่คุณพ่อจะฝันแม่นเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ครับครั้งก่อนๆก็ฝันแบบนี้ก็เคยถูกครับ
อื
ค่ะ
ถึงได้
ม
เรียก
สองสามงวดติดเนาะคุณยาย
ครับ
เป็นแบบผีผู้หญิงคุณยายเนาะ
ใช
ครับ
มาบอก
่
บางทีก็ศาลเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิบอกก็ไม่รู้
ค่ะ
เออเอ้ยวันนั้นเราขอกันว่าถ้าไม่ออกในธูปให้มาเข้าฝันบอกคุณพ่ออย่างนี้
ครับนั่น
อืม
ไม่แน่
แหละแต่ว่า ศาล พระภูมินี่ก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์จริงเลย
ครับ
รถ มันไหลไปชนตึ้มผมนึกว่ามันหักลงโครมไปแล้ว
ครับ
ไปชนตึ้มก็เหมือนอะไรดึงไว้อะดับรถก็ดับเครื่องไว้เลยมันคนเบรกไว้
เออดึงไว้ ครับ
ไม่งั้นศาลนี่พังหมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่งั้นศาลก็พังหมดก็รถทั้งคันเนาะ10
อืม
โลนะผม
ค่ะ
ครับ
รถเทปูนคันใหญ่จนผมว่าก็ดีเหมือนกัน
อืมมันก็เลยไม่เป็นไรเนาะพ่อเนาะ
มันเลยไม่เป็นไรไม่เสียหายเท่าไหร่ เสียนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโชคดี
อืมครับ ครับพ่อ อืมไม่แน่เนาะเจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาเข้าฝันบอกคุณพ่อก็ได้
ครับก็
ในลักษณะ
ครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ผมก็เลยว่า เพื่อว่า อยากให้ FC มีโชคมีลาภด้วยกันถ้าออกตัวนี้ก็จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันทั้งยกช่องเลยครับ
ครับพ่อก็คือแล้วไอ้มีดผ่าหมากก็อย่าทิ้ง
ครับทั้งเลขคำนวณและมีดผ่าหมากก็ให้เอาทั้งหมดเลยครับ
ครับ เพราะว่า แต่ว่ามีดผ่าหมากบางคนลัทธิอาจารย์หลายๆท่านเลยจะว่าออกต่างประเทศแล้วบางทีก็ไม่ออกไทยบางคนเขาก็ว่าอย่างนั้นพ่อ
อันนี้แล้วแต่เขาจะคิดแล้วแต่เขาจะพูดแต่ผมก็ไม่คิดอย่างนั้นหรอกคิดว่า
อืม
ออกที่ไหนก็ออกอีกได้
ออกแล้วออกอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็
อืม
ของมองไม่เห็นผมก็บอกแค่นี้แหละ
ครับ
ถึงว่า ออกที่ต่างประเทศก็เรื่องประเทศเขา
ครับ
ประเทศเราก็ส่วนประเทศเรา
ครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะอั้นไม่ทันนะพ่อน้อยตัวที่มาล่าสุดเนี่ย
ครับอาจจะอั้นไม่ทันหรอมั้งแต่ว่าผมก็ดูไปแล้วก็
ครับ
ขนาด ออกแล้วออกอีกก็ยังมีก็ ของอะไรก็ไม่แน่นอนเสมอไป
ครับ ก็คือว่าในลักษณะความฝันเลขมันลอยมาใส่หน้าเลยใช่ไหมพ่อ
ครับลอยมาให้เห็นอย่างนี้เลยแล้ว มาถึงตอนหน้ามันก็ เลขก็จัดหยุดชะงักให้ดูอย่างนี้เลยเหมือนเขียนป้ายไว้ดูเลย
เออ อ๋อเหมือนเขียนคนเขียนใส่กระดาษใส่ป้ายมาให้ดูอย่างนี้เลย
ครับมาลอยมาแล้วก็มาอยู่อย่างนี้เลย
อื
แต่ก็
ม
ดูตั้งนานแล้วก็ตื่น
เออ เป็นสีอะไรพ่อเลขสีอะไรครับ
ผมว่า เลขอะไรนะ
เลขตัวเลขเป็นสีอะไรพ่อตัวเลข
ก็สีธรรมดาครับ
ไม่มีแดงไม่อะไรใช่ไหม
ไม่มีแดงมีอะไรแต่ว่าเห็น
อ๋อ
เลข41ชัดเจนเลย
โอ้ฝันจนจำได้เลยใช่ไหมพ่อ
ครับก็ฝันจนจำได้เลยก็ตื่นมาพอดีผมว่าเอ๊ะ ก็ให้ FC ไปพิจารณาดูครับก็ของ แค่ความฝันเนาะแค่แนวทางตัวเลขก็ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกแต่ว่า
ครับพ่อ ครับ
ถ้า ก็เลยผมก็เลยเอา6มาเป็นหลักร้อยให้
อืม
641แต่ถ้า
ครับ
FC จะเอา541 641ก็สวยเหมือนกัน
ทำไมถึงคุณพ่อเอาหลักร้อยหกมาใส่41ล่ะครับพ่อ
คือใน3ตัวของ งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ต้องมีเหลืออยู่ตัวหนึ่งจะได้
อ๋อเพราะมันจะไม่
ทำให้6 ก็5
อ๋อครับครับพ่อ
จะเป็นหลักร้อยอยู่แน่นอน
อ๋อครับเพราะว่า
ผมคิดอย่างนี้
ครับครับพ่อ อืมก็คือมันจะมีหลักร้อยเหลืออยู่
ครับอาจจะเป็น5หรืออาจจะเป็น6ก็ได้มาเป็นหลักร้อยต้องเหลืออยู่ตัวหนึ่งจะได้
อื มครับ ครับพ่อก็คือหลักๆคุณพ่อฝันได้เลขสองตัว
ครับ
แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้สามตัว
ครับก็จะ
ก็เลยเอาหลักร้อยมาใส่
ครับเลยเอาหลักร้อยมาใส่แต่แล้วแต่
อื มครับ
FC จะถ้า FC ไม่ชอบ3ตัวตัดเอา2ตัวก็ได้
เอาแต่41ก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละก็ไม่ยาก
อืมครับแต่ว่าจะเอา41ล่างก็ได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อฝันมันเคยออกล่าง
ครับ
แต่บางที41ก็อาจจะมาบน
ครับก็
ก็ให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ
ครับกันไว้ดีกว่าแก้ครับ
อืม
ก็เพราะว่าเอาไม่ว่าอะไรมันไม่แน่นอนเสมอไป
ครับแต่ว่าคุณพ่อตามลัทธิคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อฝันแม่นมากเลยงวดนั้นฝัน ในลักษณะเดียวกันแบบนี้แบบยายเอามาให้ไหมพ่อฝันคล้ายๆกันเลยไหมครับ
ครับ
ที่ยายเอาเลขมาให้
ครับแบบคล้ายๆกันเลย
อ๋อครับ
ยายเขียนให้เนาะ
ครับ
เออ
ส่วนมากนะคะ
ยายใช้ไปซื้อเลขเนาะ
ครับ
แต่ว่ายาย
อืม
ไม่มาแต่ว่ามาเป็นตัวเลขแทน
ใช่
นะคะ
แล้วก็เลขลอยลงมาจากฟ้าก็มีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ลอยไหลลงมาเห็นเป็นเลข15ก็ออก15เนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ตอนนี้ก็ผมก็สงสัยว่าจะออกเหมือนกันตามที่เคยฝันอย่างทุกก่อนนะ
เออ ความรู้สึกมันบอกงั้นใช่ไหมพ่อ
นะ
ความรู้สึกพ่อมันบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับบอกว่าเลขจะออกงี้เนาะ
ครับ ครับผมก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าฝันเห็นอย่างนี้ก็มันเคยออกนี่นะ
อืม ครับ อืมแต่ว่าคุณพ่อก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
ก็คืออย่าไปทุ่มเนาะพ่อเนาะ
ครับก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอมีรุ่นมีเฮกับเขาอย่าไป ทุ่มให้มากเกินไปเพราะว่าผมก็บอก
ครับพ่อ
ทุกครั้งไม่ พอมองไม่เห็นเนาะ
ครับ
เราจะว่าทุ่มเลยหมดหน้าตักงี้มาแน่นอนผมไม่กล้าฟันธงให้หรอกครับเพราะว่า
อืม
ถ้ามันพลาดไปก็ ผมน่าจะเสียหายเยอะเลยเพราะว่า
อืมครับผม
เท่ากับโกหกให้ FC นี่ ลงทุนหมดเยอะ
เอาง่ายๆว่าเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับแค่แนวทางตัวเลขแค่นั้นเองก็ให้
อืม
FC ไปพิจารณาเอาเอง
ครับ
ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านอย่างนี้แหละ
ครับ ก็คือว่าตัวเลขทุกตัวของลุงยอดที่ให้ไปลงช่องไปเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ออกมีเปอร์เซ็นต์หลุดได้หมดนะพ่อเนาะ
ครับเปอร์เซ็นต์ผิดก็เยอะเปอร์เซ็นต์ถูกก็น้อยบอกตามตรงแหละ
ครับ ครับ
ทุกครั้งเลย
ครับพ่อ
จะว่ามันถูกทุกงวดก็ไม่ใช่
ครับ
บางทีมันอาจจะพลาดอย่างงวดที่ผ่านมาก็ผิดยาละแต้มผมก็อยากให้ถูกทุกงวดแหละ
ครับ อืมก็สำหรับเลขความฝันเนี่ยถ้าไม่ชอบ6ที่คุณพ่อจับหลักร้อยให้จับเป็น5ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับแล้วแต่ FC จะเอาไป พิจารณาเอาครับเพราะว่า
ครับ
ผมก็ทำได้อย่างนั้นแหละ ก็เอาฝันได้อย่างนั้นผมก็พูดตามตรงที่แบบที่ฝันได้แล้วครับ
อืมครับ ครับก็คือว่าเอา5มาใส่ก็เป็น541อย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับเป็น541 หรือว่า641เงี้ย
ครับ
ครับ
อืมครับ
ในสูตร3ตัวผมมันมีเยอะแต่เอาแค่นั้นแหละเอาเยอะมัน ก็เยอะไป
อืมครับ
มี141 441อะไรก็มีหมดแหละ
เออ
ในสูตร41นะ
หมายถึงสูตรหลักร้อยใช่ไหมพ่อ
ครับเป็นหลักร้อยมันเยอะ
อืมครับครับ
แล้วก็741 841ก็มี
มีตัวไหนบ้างพ่อ
อะไรนะ
มีแอนสูตรหลักร้อยคุณพ่อมีตัวไหนบ้างครับ
ก็มี141แล้วก็541 641 741เยอะครับ
อืมครับครับมีหลายตัวนะพ่อเนาะ
มันเยอะแต่ว่าเราเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับครับ
เอาแค่541 641
ครับ เนาะแต่เขียนลงไปให้641
ครับ
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมชอบหลักร้อยเป็นเลข5ก็541อย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับครับต้องเอาอย่างนั้นแหละถ้าเอาเยอะไปมันก็เยอะไป
อืม ครับ แล้วต้องกลับหัวให้ท่านผู้ชมไหมหรือว่าให้ท่านผู้ชมไปกลับเองพ่อ
แล้วแต่ FC ไปตัดไปกลับเองเพราะว่าผมจะทำ แบบนั้นก็จะเยอะไป
ครับพ่อ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปกลับหัวเองนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบ641เป็น941อย่างนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็จะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ครับ
แต่ให้กลับตัวด้วย
กลับตัวด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
กลับตัวเป็น941อย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับแต่ส่วนเลข
ครับ
ทำพิธีมีดพามาก็ยืนยันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
แล้วก็เลขคำนวณก็เหมือนกันยังยืนยันเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ยกเลิกไม่เปลี่ยนแปลงเห็น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าฟันได้ก็ไม่ ชุดก่อนที่ว่าให้ไปแล้วก็อย่าไปเปลี่ยนนะครับ
ครับพ่อ
อย่าไปยกเลิกมัน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ย้ำอีกทีหนึ่งได้ไหมคะมีดสนากนี้แล้วก็เลขธูปนี้มีตัวไหนบ้างคะเผื่อที่บางท่านอาจจะไม่ได้ดูเลย
อืม
มาดูโค้งสุดท้ายทีเดียวเลย
อ๋อครับก็มีมีดปะนาคนะครับมี3 4 5แล้วก็ตัดให้2ตัวคือ4
ครับ
5แล้วก็6 8ส่วนธูปที่จุดขอกับศาล
ครับ
กับภูมินะครับมี8 5 9ครับ
ครับ
อันนี้ให้ FC ไปพิจารณาและไปตัดเอาเอง
อ๋อครับ
ครับส่วนเลข คำนวณก็ยืนยันเหมือนเดิมคือวิ่ง7บน วิ่งล่าง3
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จับคู่ให้คือ372 470 2หางในตัวเน้นก่อน
ครับ
แล้วก็ ตัวกันคือ 085ส่วน3ส่วน2ตัวให้ซื้อบนล่างไปกลับด้วยก็มี
ครับ ครับ
72 70เนี่ยตัวเน้นก่อน
ครับพ่อ
รองลงมาตัวกันก็คือ8533
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ล่างพิเศษคือ20กับ38ตัวกัน
อืมครับครับพ่อ
แต่ให้ซื้อบนล่างทั้งหมด
ครับพ่อ
ครับส่วนเลขฝันก็
ก็คือ เม็ดเดียว
641เม็ดเดียว
ครับผม ก็คือ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่า ล่างให้วิ่ง3ทำไมให้มา20มันไม่ใช่แค่20ตัวเดียวนะพ่อเนาะ
ครับก็เรากันไว้คือว่า33ก็มีโอกาสมาล่างได้ครับ
ก็คือล่างมี33กับ38
ครับ
แต่ที่คุณพ่อชอบพิเศษคือ20นะพ่อเนาะ
ครับชอบในใจแต่ว่า38ก็มีตัวกันอยู่แล้ว
ครับก็มี3อยู่แล้วนะพ่อเนาะ
ก็มี3อยู่แล้ว
อืมนะครับ
ถ้า 2มาก็จะเป็น20ผมจะคิดให้อย่างนี้คำนวณสูตร
ครับ ครับ ก็คือจะมีล่าง33กับ38ที่ให้วิ่งมาล่างเนาะเดี๋ยวจะว่าให้เลขวิ่งมา3ทำไมไปให้20อย่างนี้อีกท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาอย่างนี้นะพ่อ
ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือ20เนี่ยรักในใจ
ครับผมรักในใจนะพ่อเนาะ
ครับก็ ถ้ามา20ก็ถ้ามา2ก็จะเป็น20ครับ
อืมครับครับพ่อ
ครับ
ถ้าบนก็จะเป็น7นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ถ้าบนก็จะเป็น70และถ้ามา3ก็จะเป็น33หรือ38นี่แหละ
อืมครับ
จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับเลขออกวันอังคารมีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลได้ไหมพ่องวดนี้
ก็ไม่แน่ครับถ้าเบิ้ลมีโอกาสที่ว่ามา22 33เนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
มีตัวนี้แหละครับ
ครับครับผมเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขท้ายคลิปขอตัวหนึ่งพ่อตัวที่พ่อรักที่สุดเลยทุกตัวที่พ่อชอบที่สุดคิดว่ามันสวยที่สุดในความคิดในตัวไหนพ่อ
ก็มี372กับ470นะครับ
โอ้เป็น
ที่เลขคำนวณนะ
เลขคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับส่วนเลขทำมีดปนาคนี่ก็ รักที่สุดก็คือ345
345เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เลขทูปนี่ก็เอาไว้เป็นตัวกันก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็เป็นตัวกันครับก็มีแค่นั้นเลยครับแต่ว่าเลขฟันก็
อืม ครับ
มั่นใจเหมือนกัน ครับ
อืมครับ เลขฝันก็มั่นใจเหมือนกันมั่นใจเหมือนกันเลขทูปก็เอาไว้เป็นตัวกัน
ครับ ครับไว้เป็นตัวกันครับ
นะครับ เพราะว่า
ก็
งวดก่อนเนี่ยมันออกเลขบ้านเลขที่ลุงยอดเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
32แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเหตุการณ์แปลกด้วยก็คือว่าอันรถเทปูนเนี่ยมาชนแต่ ศาลนี่ไม่เป็นไร
ครับ แตกนิดๆหน่อยๆครับ
ศาลไม่หัก แตกนิดๆหน่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับก็ถือว่าโชคดีไป
อืม ครับไม่แน่เนาะเพื่อนอาจจะโดนบันดาลให้ถูก3ตัวก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็ไม่แน่บางทีก็สงสารลูกหลานก็อาจจะ ให้ถูกสามตัวก็ได้
ครับ
ของอย่างนี้เนาะมันก็ไม่แน่นอน
ครับพ่อ ครับผมเนาะ นะครับยังไงก็ขอขอบคุณลุงยอดมากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับครับครั
ขอบคุณครับ
ะ
บขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะมีเพิ่มมาความฝัน641เลขธูป859มีดสนาก345แล้วก็68นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ